เพลงศรีโคตรบองยังไม่ปล่อยนะครับ แต่วันนี้เราจะให้น้องออโต้กับน้องนาย อันนี้น้องนายเจ้าของเพลงได้สำนี่นะครับ อันนี้ก็บันทึกเสียงเสร็จแล้ว แต่ยังไม่ได้ถ่าย MV นะครับ ส่วนพรุ่งนี้เราจะถ่าย MV เราได้พระเอกมาจากบึงกาฬนะครับ น้องบอยขวัญถุงนะครับ ให้น้องบอยมาฟังเพลงนะครับ ให้ร้องคู่นะ เอาเพลงเก่าก่อนก็ได้
ได้ครับ
มันเป็นฝันแม่นบ่
บอกอ้ายแน่ว่าแค่ฝันไป มันเป็นฝันร้ายแค่ในคืนนี้ ชีวิตจริงเฮายังฮักกันดี แม่นบ่ โอ้
แค่ฝันไปก็ให้จนใจสั่น มันทรมานปานนี้บ่อกหัก เฝ้าตื่นจะแม่ บ่สั่นเจ็บคัก โอ้ ความฮักมันเกือบฆ่าคนได้
คันสิตายก็ให้มันตายในความฝัน สิจบเท่านั้นเจ้ายังเฮ็ดหัวใจ อ้ายคิดไปเอง หรือว่าอ้ายฝันไป ลุกให้อ้ายตื่น จากฝันร้ายได้บ่
อย่าลืมนะครับ 17 ตุลาคมนี้นะครับ เพลงศรีโคตรบองนะครับผม ไปฟังอันนี้เลยพี่น้อง สำบายดี